โอ้ยน้อย
เป็นจังไหนมาจังไหนเนาะท่านนี่เนาะ
มาแต่ไสมาแต่
มาแต่ไสครับนี่
บอกคนเดินหน้าอีก
มาแต่คุณบ่
เดินหน้าอีกเดินหน้าอีก
มาแต่พี่บูลพุ่นล่ะครับ
<laughs>
หลังขอเข่ามาแต่พี่บูลกว่าจะได้สอบมาพี่
ใช่ล่ะทุ่มหนึ่งก็ใช่ล่ะนี่ครับนี่
อาจารย์ลุงโลด
ย่างลงมานี่ไปใส่ไฟย่างลงนี่เลย
อันไปจังไหนมาจังไหนครับนี่
อ่านพอดีพาเด็กหน่อยมากนะครับน้ำที่ขึ้นตอนนี้เฮาอยู่บ้านกุดหัวช้างครับมันขึ้นหลายไปเนี่ยถ้าเขามองนี้ได้ตำบลขามเลี่ยงก็คือจะทั้งเบิดตอนนี้เฮาก็ต้องมากันมหาลัยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนครับเฮาถิ่มเขาบ่ได้ครับ
ตอนนี้จังโมงแล้วครับนี่
3 ทุ่มครับ
3 ทุ่ม
ครับผมตอนนี้ 3 ทุ่ม
พาผู้ใดมาแน่นอนนี่เนาะ
พานิสิตกลุ่มนิสิตจิตอาสาครับผม
อ๋อนิสิตจิตอาสานะครับ
นี่แหละครับคือตัวแทนของตำบลของ40,000 คนครับ
ครับผม แต่รถโดยสารหน่อยนึง <laughs>
นี่แหละครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งหม่องทำงานเฮาเนาะครับ
โอเคเดี๋ยวคุยกันกับเด็กหน่อยก่อน
ครับผม
นิสิต ให้ระวังเรื่องของสัตว์มีพิษ ดูแลตัวเองไม่ต้องแยกส่วนให้อยู่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกับผมติ้งนิ่งติ้งลิงติงชาแนลครับวันนี้เฮามาซอยเหลือน้ำท่วมนะครับบ้านกุดหัวช้าง ตำบลขามเลียงอำเภอ กันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับเฮามาร่วมกับ นิสิตจิตอาสามหาวิทยาลัยมหาสารคามครับเฮามาเบิ่ง มองหน้าที่ <laughs> มองที่เฮ็ดเวียกเฮานะครับข้าน้ำจุดนี้นะครับเข้าไปที่ เขาไหลเข้ามานี่นะครับ น้ำก็สิไหลเข้าสู่ตำบลขามเรียงนะครับ อำเภอกันทรวิชัย ทั้งตำบลเลยนะครับท่วมไปฮอดหม้อใหม่นะครับก็เลยเมื่อนี้ เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆนะครับเฮามาฮอดหม่องเฮ็ดงาน แล้วก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งอีกท่านหนึ่งว่า นิสิตเฮาลำบากปานใดในการ มาเฮ็ดเวียกในส่วนนี้ครับจิตอาสาคักๆครับคักแน่อีหลีเพราะว่า ตุ่มกันตอน2 ทุ่มนะครับเนาะก็ซ้ำสิร่วมตัวกันได้ก็2 ทุ่มครึ่งก็ได้ออกมานี่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผม นี่ครับ ร่วมแรงแข่งขันครับผม โอ้
จากคณะอะไรลูก คณะอะไรครับผม
เป็น นิสิตจิตอาสาครับผม
อ๋อนี่เป็นจิตอาสานะครับ จากมมสเนาะ
นิสิตจิตอาสาครับผม
ครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ พิกัดบ้านห้วยไอ้บ้านกุดหัวช้างนะครับตรงนี้เขาเรียกกุดหัวช้าง
ครับ พิกัดกุดหัวช้างนะครับน้ำกำลังปริมๆพี่น้องกำลังปริมๆครับ โอ้ <laughs> ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ นะครับ <laughs> ครับ โอ้ หม่องนี้ก็สิยาวประมาณจักเมตรครับนี่ ยาวทั้งหมดจักเมตรครับอาจารย์ลุงโลด
ประมาณ100 เมตรถนนขึ้น ต้องก็ว่าหลายกว่านั้น
100 เมตรพุ่นน่ะ ประเมินจากสถานการณ์เป็นยังไงครับอาจารย์ลุงโลดครับ
น้ำขึ้นครับต้อง โอ้ตายหมดกัน
เขาสิเอาอยู่บ่ล่ะมื้อนี้
บ่อยู่อย่างนั้นแหละก็ซอยกันไปได้หลายเติบครับผม ตอนนี้น้ำมันขึ้นตั้งกี่มือว่าตอนถนนตรงนี้หักลง ช่วงหัวค่ำมื้อนี้ครับมันก็เลยต้องใช้กำลังลงคือถ้าอันนี้เข้าไปได้คือเขตตำบลขามเรียงคือจังบอกแหละครับมัน ขาวน้ำภาพไปหมดเลยคือเขาต้องกันตรงนี้ไว้เพราะพื้นที่การเกษตรตอนนี้เขากำลัง ออกห่วงครับ เมื่อกี้โควิดไทบ้านเพิ่นว่าบ่ย้านเพิ่นย้านแต่ว่าบ่มีกิน แค่นั้นแหละ มหาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนครับน้ำท่วมชาวบ้านจะให้ฉันสุขสำราญได้อย่างไรเนี่ยครับก็เลยพานิสิตจิตอาสามาซอยนะครับเป็นส่วนหนึ่ง ก็อาจจะซอยบ่ได้หลายแต่ก็ยังน้อยๆเฮาก็ ได้มาซอยมีความจริงใจที่จะมาซอยชาวบ้าน ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวเขาจังสิรายงาน แล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับว่าการทำงานของ นิสิตจิตอาสาเพิ่น ร่วมแรงแข็งขันซอยกับ ชาวบ้านเฮานะครับแล้วก็ ผู้นำชุมชนนะครับ นี่เฮายืนอยู่หิมฝั่งแม่น้ำซีครับ หิมฝั่งแม่น้ำซีถนนเส้นนี้ก็ ถนนรอบหมู่บ้านสิเป็นพนังนะครับมันก็ขาดลงไปหักลงไป นะครับเส้นทางมองนี้ ไปหาทางพูนนะครับ ที่แนมบ่เห็นทางพุ่นนะครับ ที่รถ หกล้อกำลังแล่นเข้ามาทางฝั่งทางพุ่น คือเพิ่น คุณครับรถหกล้อกำลังแล่นเข้ามาฝั่งทางนั้น นะครับ แล่นเข้ามาฝั่งทางนั้น ก็คือเพิ่น เอารถดินมาเทลงนี่นะครับเท ให้เป็นแนวกันของถนนนี่เลยนะครับเพราะว่า เนี่ยน้ำปิ่มเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ปิ่มเข้ามาแล้ว
ขึ้นซุมือ
น้ำขึ้นชั่วโมงละเส้น
บ่พอได้ แต่ว่ามื้อนี้มันขึ้น ทางยุ่ม ว่าแต่ไอ้
มองผมยืนดิ <laughs> มีแต่น้ำ
ยังลงไปคุณเลยเจ้า
รถเหลืองมันเจาะดินบ่ได้ตามแล้วมันลงดินบ่โค้บ่ได้ รถนี่เขาบ่ได้
อย่าตกเด้อขาน้อย
ตกมาแล้วสวยเลยเลยครับ เอาบ่ทันเด้ครับ
<laughs> ขออนุญาตย่าง
มาอีกแล้วครับรอบเดียวครับพี่น้อง
โอ้
รายงานหยังบัด
น้ำขึ้นชั่วโมงละเส้นขึ้นนี่เดี๋ยวนี้
เอารายงานรายงาน รายงาน
ค่ะคุณกิติค่ะ
<laughs> ตอนนี้จักโมงแล้วครับนี่
ตอนนี้ สิ5 ทุ่มแล้วครับ
5 ทุ่มโอ้เข้ามานี่2 ชั่วโมงกว่าแล้วต้น
แม่นครับ
นะครับ นิสิตจิตอาสาเฮาครับเฮ็ดงานแข่งขันครับผม อย่าล้มเด้อผู้ขา
เฮ้ยใส่ส่วนครับนี่ ใส่กู ไปบอก
ปวดเอวย้อนอยู่ครับ มันเป็นดิน บ่แม่นทรายนะครับเนาะมันเป็นดินที่เพิ่นตักมารถแมคโครเพิ่นตักมา
ไปสาย
เดี๋ยวเราไปตักทางพุ่นครับ ส่วนทางที่ผมย่างมาทางพุ่น
เดี๋ยว ถุงหนึ่งแป๊บหนึ่ง
น้ำทางพุ่นเข้าแล้วครับพี่น้อง
บอกว่าเป็น
เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางพุ่นไปกรอกทางพุ่นต่อครับ จุดทางถนนขาดแล้วล่ะครับ นิสิตจิตอาสาเขาก็ทยอยเข้ามานะครับ ตอนนี้กำลังจะมาอัดในส่วนนี้ขึ้นอีกประมาณ3แถว
ได้แล้วที่8 2มือ
นะครับนิสิตจิตอาสาเรานะครับ
เอา ธุรกิจครอบครัวเขาเนาะ
ชาเย็นเหรอ
กันนูแปลว่าต้นไม้
เป็นจังไดครับมื้อนี้เฮามาซอยชุมชนเพิ่นมีความรู้สึกจังไดน้อครับ
กับความรู้สึกก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนอกหลักสูตรของนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับที่ได้ร่วมกันมาซอยเฮาอาศัย หมู่บ้านอยู่ตำบลคำเลียงอยู่เวลามีกิจกรรมเฮาก็เข้ามาฮอดเขาจังซี่นะครับอย่างเช่นของอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยก็คือนิสิตกับการเป็นที่พึ่งของชุมชนและสังคมมื้อนี้เฮาก็ได้ออกมาซอยเพิ่นในวิกฤตแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีผมก็คิดว่านิสิตหลายๆท่านก็อยากมาซอยแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าอย่างต่างๆเราก็ช่วยได้เต็มที่ที่สุดในทั้งแรงกายและแรงใจที่มาโดยความตั้งใจของนิสิตมื้อนี้ครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
ในนามตัวแทนนะครับทีม เทศบาลตำบลคำเลียงก็ขอขอบใจทางน้องปุ๊นะครับแล้วก็น้องๆนิสิตนักศึกษานะครับหลายๆนะครับที่มาซอยกันมื้อนี้แต่ห้ามเพียงใดมื้ออื่นอาจจะโทรหาเนาะ ได้ครับ โทรหาซอย
ฟังเสียงรถได้ครับ
โอเค ขอบใจหลายครับขอบใจหลายครับเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยน้องๆหลายเนาะ
ถ้ามีอย่างไรทางเทศบาลช่วยเหลือก็ยินดีด้วยน้องหลาน
น่าจะ
ตอนนี้แหละจักเนี่ยจัก3 โลเลยละ
น่าจะเร็วๆนี้ครับ
ได้ยินดียินดี
เพลงเด้อ
เอากล้องอันทักทาย
บ๊ายบายครับ
ทักทาย
บ๊ายบายนะครับ
มือมือลูกมือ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 ถ้าผิดนะลูก ถ้ามีลูก
เพิ่งเริ่มงานเพิ่งเริ่มงานเด้อ
กลับแล้วครับ
สำหรับมื้อนี้กับผม ติ้งนิ่งติงลิงติงชาแนลร่วมกับ นิสิตจิตอาสามหาวิทยาลัยมหาสารคามขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ